กราบสวัสดีสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกมตลาดน้ำกับทุนสามร้อยบาทมาดูกันว่าใครของจริงของแท้กว่ากัน ว่าแล้วก็ไปกันเลยครับผมเกมตลาดน้ำนะ มา ดูเกมกันหน่อยละกัน เกมดีก็บอกว่าเกมดีนะผมเกมตลาดน้ำก็เป็นเกมหนึ่งที่ทุกคน สรรหาเล่นนะเล่นกันดีครับ มา เออสวยๆ ใครอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมนะครับใครสนใจจะเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ สวย สวยมากเออ เออเค สิบ ปลาหมึกมาไง เกมแตกดีนะเกมตลาดน้ำอ่ะ ถ้าคนเล่นมันแตกมันแตกมันแตกดีนะถ้าเกมเกมมัน ถ้ามันมามันจะไหลเรื่อยๆนะครับมาเป้ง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 ไหลดีๆมากเลยครับ สวยนะ โอ้ยมามาแล้ว มีกลิ่นมีกลิ่นตุตุเค เคโอ้โหเคไม่มีว่ะ โอ้โหเคไม่มีเชื่อมเลยว่ะ เจ ผักกาด เดี๋ยวซื้อให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมซื้อให้ดู เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยไม้หนึ่ง สามร้อย สองร้อยยี่สิบห้ามา ซื้อเลยแล้วกันซื้อเลยแล้วครับผมซื้อให้ดูกันเลยจัดจะ ว่าเบ็ดสามจะดีขนาดไหนของแท้ขนาดไหนครับผมใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ มา เบ็ดสามเบ็ดสาม เปิดหัวก่อนเปิดหัวก่อนเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตโอมจงมาโอมจงมาเพียงเพียงเพียงเฮงเฮงรวยรวยโอ้โหดอกแรก ดอกสอง ดอกสาม เออคุณนึกว่าจะมีดอกสี่ โอ้โหเจ เออสวยนะ อะไรไหม สวยครับมีอะไรไหมขอสวยๆนะ สวยอีกดอกนึงเจ โอ้ประกาศว่ะ เจไหมโอ้โห ได้อยู่คูณหกมาเรื่อยๆหน่อยมาเรื่อยๆมาเรียงๆนะ โอ้โห โอ้โห เจ็บทุกดอก ประกาศโอ้ สองหมุนว่าไง เออเอไหม โอ้โห โอ้โหแตกอย่างนี้ เออ เออ ขอเน้นๆหน่อยนะขอเน้นๆหน่อยนะเออ โอ้โห สองร้อยยี่สิบหก กำไรบาทเดียวโอ้โห ตั้งบาทเดียว เหลือจะเชื่อ โหเราหมุนต่อดีกว่าผมทรงอย่างนี้เราหมุนต่อดีกว่านะ โอ้โหได้อยู่แต่แบบเกือบเกือบหลับแต่กลับมาได้อยู่นะ อย่างนี้เราต้องเบ็ดห้าปะ แบบเปี้ยงๆเลยเอ้ยสวยนะ อุ้ยสวยนะ สวยนะ เฮ้ย มะม่วงต่อครับสวยสวย เอ้ย เฮ้ยไหลอย่างนี้ free spin หรือเปล่า เห็นเห็นมีด้านบนนะเห็นมีด้านบนโอ้โหนึกว่ามีไม่นึกว่าใช่ ใช่จริงๆ โอ้โห ใครสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะตอนนี้เกมกำลังแตกกำลังโดนกำลังมาเลยนะครับผมโอ้โห แตกอย่างนี้ต้องเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นนะครับผมที่เว็บจอนนี่เกมเท่านั้นจ๊ะใครสนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะตอนนี้สมาชิกใหม่มีโปรยี่สิบห้าฝากยี่สิบห้ารับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยรับสองร้อยห้าสิบรับหนึ่งร้อยนะครับผมสนใจไปสมัครไปโดนไปตำกันได้เลยจ้า free spin เข้าอีกโอ้โห ของจริง สุดจัดครับผม เออมาดีนะ มาสวยนะ มาโดนนะ มาโดนนะเออมาโดนนะดอกแรกเจเอเอเอ เอาคูณก่อนเอาคูณก่อนสิบเจ เออเจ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  มาต่อสวยครับ ดอกนี้นะ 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 บักม่วงเจโอ้โห แค่ดอกแรกก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วครับ สนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้าโอ้โห ของจริงจัด เออผักกาดผักกาดผักกาด โอ้โหผักกาดไม่มา เจโอ้โห สวยนะหก ห้า โอ้โหสี่ สามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออจะแตกดีชมพู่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 อาริยาโอ้โห โอ้โห ร้อยสามสิบสี่บาทครับผมถือว่าแตกไหมก็ถือว่าแตกนะแตกนอกไปแล้วนะครับผม สุดยอดครับผมโอ้โห เพิ่ม bet เลยเพิ่ม bet เลยอย่างนี้ bet สามสิบเลย อย่างนี้ bet สองอย่างนี้ bet สามสิบเลยนะ อย่างนี้ bet สามสิบเลยนะ bet สามสิบเลยนะ เออมา แตกโคตรดี bet สามสิบซื้อเท่าไหร่วะ แตกดีอย่างนี้โอ้โหสองพันเลยอะ พันห้า เอา bet สิบ bet สิบดีกว่า bet สิบ bet สิบพองามครับผม bet สิบพองาม bet สิบพองามครับผมพอได้ไปต่อนะ พอได้ไปต่อนะมา เออ เจนะสวยสวย สวยสวยครับสวยสวย เออ มาอีกตัวไหม ได้เรื่องครับได้เรื่องมาใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะตอนนี้โปรกำลังแตกกำลังดีเลยนะครับสนใจสมัครโปรยี่สิบห้ารับร้อยสนใจสมัครเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ มา เออ เออเฮ้ยแม่งอะไรวะเนี่ย เอ เจต่อ เขือ บักเขือโอ้โหบักเขือแม่งยาวเลยบักเขือโอ้หกหมุน สวยนะ ปลาหมึกไหม ปลาหมึกไหม โอ้ย นึกว่าปลาหมึกจะมา สองร้อยสามสิบสี่ได้อยู่ครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆดีกว่าไม่มาครับ สิบอุ้ยคิวอ่ะ เออ อะไรอีกไหม โอ้เออต้องอย่างนี้หน่อย สิบ เอ สวยครับ เคต่อสวยๆนะ เคต่อสวยๆนะปลาหมึกไหม เออ เออมาต่อขอขออีกนิดขออีกนิด เออเจครับ ดอกนี้ ดอกนี้ชูกำลังครับผมดอกนี้ชูกำลังใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะใครอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะตอนนี้มีฝากยี่สิบห้ารับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยรับสองร้อย ห้าสิบรับหนึ่งร้อยนะจ๊ะสนใจไปสมัครไปโดนไปตามกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมครับผม โอ้โหแตกอย่างนี้ เคต่ออีกโอ้โหปลาหมึกไหม หมึกไม่มาสักรอบเลยว่ะหมึกย่างอ่ะ หมึกย่าง หมึกย่าง โอ้โห แตกอย่างงี้เว็บจอนนี่เกมเท่านั้นแหละครับผมที่จะทำได้บอกไว้ก่อน โอ้โหแปดร้อยห้าสิบแปดแตก แตกดีมาก ผมบอกเลยว่าแตกดีมากครับผมใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ตอนนี้เวลานี้นะผมกำลังแตกกำลังโดนเลยนะครับผมสนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ทักเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ โอ้โหแตกอย่างงี้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะพบกันใหม่ไปก่อนนะจ๊ะ bye bye จุ๊บจุ๊บ เจอกันจ้า